สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปชมรถ ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดนะฮะก็คือรุ่น X Series Speed ตามหน้าปกที่เห็นนะครับ คันนี้ก็คือเป็นรุ่น 4 ประตูเตี้ย X Series Speed สีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ 844,000 บาท เดี๋ยวผมพาไปเดินชมรายละเอียด ตัวรถแล้วก็ออปชันต่างๆ ของรถที่ รุ่นใหม่นะฮะก็คือเป็นรุ่นที่ตกแต่งจากโรงงานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวท้าย คลิปก็เดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดต่างๆ ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ มีแต่งไหมหรือไม่แต่งยังไง ก็เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะกำลังป้ายแดงแต่งซิ่งครับ เดี๋ยวไปรับชมก่อนได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้ดีกว่าฮะ คันนี้เพิ่งมาถึงโชว์รูมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาสดๆร้อนๆนะฮะ กับรุ่น ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ กับรุ่น X-SEIRES Speed นะครับ โมเดล 2024 กับสีขาวคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือราคาอยู่ที่ 844,000 บาทนะครับสำหรับสีขาว สำหรับสีดำก็ราคาก็จะเพิ่ม อีก 7,000 บาทนะครับ ในโทนสีดำนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมว่ารถ 2024 รุ่นนี้นะฮะ X Series Speed มีอะไรบ้างนะครับ ที่ แตกต่างจาก 2023 นะครับ แล้วก็แตกต่างกับ รุ่น L นะครับ ก็คือรุ่น X Series ก็คือนำรุ่น L มาทำเป็นรุ่นที่ตกแต่งนะครับนี่ฮะ อันนี้จอดคู่กันเลย เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ กับคันนี้ ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งนี่คือชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะครับ โรงงานก็คือ ออกแบบประกอบแล้วก็รับประกันพร้อมกับตัวรถเลยนะครับ รับประกันให้คือ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลนะครับนี่ฮะนี่คือกระจังหน้าของรุ่น X Series นะครับ เป็นสีแดง แดงแบบแดงเลือดหมูนะครับ ก็จะตัดกับโทนสีดำแบบนี้แล้วก็เป็นรถสีขาว ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ลงตัวมากนะฮะสำหรับ X Series แบบนี้นะครับ แล้วก็โลโก้เป็นโลโก้แดงนะครับนี่ฮะโลโก้ ISUZU มี สติกเกอร์นะครับคาดฝากระโปรงให้เป็นรุ่น พิเศษมีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เวลาจดทะเบียนก็คือจดไปเลยนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาตำรวจเรียกนะครับ เพราะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษจากโรงงานอยู่แล้ว รวมถึงสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตตรงนี้ก็คือเป็น สเกิร์ตที่เข้ารูปแล้วก็เป็น Kevlar ให้นะครับเนี่ยฮะ ตกแต่งให้เรียบร้อย ก็สวยงามมากนะครับสำหรับในรุ่นที่ตกแต่งนะครับ ถ้าลูกค้าชอบการตกแต่ง ก็แนะนำรุ่นนี้เลยคืออุปกรณ์ที่ตกแต่งมาจากโรงงาน ก็คือรับประกันให้อยู่แล้วนะครับ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลก็คือรับประกันไปพร้อมกับตัวรถตัวผลิตภัณฑ์เลยนะครับตรงนี้ ส่วนล้อนะครับ อันนี้คือเป็นล้อเดิมๆนะครับ ล้อนี้คือขนาดอยู่ที่ล้อ 16 นิ้วนะครับ นี่ก็คือรัดด้วยยาง 215 70 16 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบล้อเดิมก็ มีล้อแต่งให้เช่นเคยฮะโปรแต่งมีให้นะครับทรงแบบนี้ นี่ก็อยู่ที่ความชอบนะครับของแต่ละบุคคลนี่ สเกิร์ต ชายล่างนะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ก็สวยงามแล้วก็ รถสีขาวตัว นี้ก็เป็นโทนออกสี ครีมครีมให้นะครับจะได้ไม่ตัดกับตัวรถนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างสวยงาม ส่วนด้านท้ายนะครับก็คือไฟท้าย ใหม่อยู่แล้วนะครับของโมเดล 2024 ก็คือเป็นไฟท้าย 3 ช่องนะครับส่วนสเกิร์ตหลังก็เป็นสเกิร์ตที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะครับนี่ฮะ ก็ค่อนข้างสวยเป็น Kevlar นะครับตรงนี้ ติด Kevlar ให้ยาวแล้วก็มีแผ่นสติกเกอร์ให้นะครับ มีกล้องมองหลังให้ อยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นแบบนี้นี่ฮะสติกเกอร์ก็ติดคาดมาถึงข้างบนแบบนี้ ก็เวลาใส่กระบะ liner ก็จะพอดีครับตรงนี้ รองรับกับ ชุดแต่งนะครับของโมเดล 2024 แบบนี้นี่ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งสำหรับ รุ่น X Series นะครับ ส่วนด้านในผมพาเดินชมด้านในนะครับว่าด้านใน ออกแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยฮะอันนี้คือด้านใน ก็เอกลักษณ์ของรุ่น X Series ด้านใน ก็จะเป็น สีแดงแบบนี้ครับจะมีสีแดงวิ่งมานะครับเอกลักษณ์ก็คือจะมี โลโก้คำว่า X Series ให้ มีเฉพาะรุ่น X Series รุ่นเดียวนะครับแล้วรวมถึงแผงประตูตรงนี้ฮะที่เปิด ก็จะมีสีแดงวิ่งไปคู่กับสีดำนะครับ รวมถึงหน้าจอ ตรงนี้มี ให้หน้าจอตรงนี้ก็คือเวลาเปิดจะเป็นโทนสีแดงนะครับสีแดงก็คือจะมีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ X Series เปิดหน้าจอมาก็คือจะเป็นโทนสีฟ้าสีขาวปกตินะครับ นี่รวมถึง ตำแหน่งเกียร์นะครับตรงคอนโซลกรอบต่างๆรวมถึง นี่ฮะลาย ได้ ต่างๆ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาฮะโทนสีดำแดง รวมถึง เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมาตัดด้วย โลโก้สีแดงแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็เอกลักษณ์ครับสำหรับรุ่น X Series อยู่แล้วนะครับรวมถึง ฝ้าเพดานนะครับ รุ่น X Series ก็คือจะเป็นสีดำให้นะฮะถ้าเป็นรุ่น L ก็จะเป็นโทนสีครีม นี่ฮะรวมถึงพวกพลาสติกต่างๆนะครับเป็นโทนสีดำให้หมดเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบภายในแบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็นรุ่น X Series รุ่นเดียวเลยนะครับนี่ฮะรวมถึงเบาะนะครับเบาะก็คือเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จะเป็นสีทูโทน แบบนี้แล้วก็ปักโลโก้ของ คำว่า X ให้นะครับ X รุ่น X Series ก็ สวยผมว่าสวยดูแล้วแบบ สะอาดตามากนะครับแบบนี้นี่ครับตัวนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบของลูกค้าเนาะว่าลูกค้า ถ้าชอบรถที่ตกแต่งก็แนะนำเป็นรุ่น X Series เลยฮะที่ตกแต่งจากโรงงานนี่ฮะ ตรงนี้ เบาะข้างหลังก็ ทูโทนเหมือนกันนะครับสีดำ ขอบแดง โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่น X Series นะครับเดี๋ยวถ้ามีสีดำมาก็จะถ่ายสีดำให้ชมนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาชมรถ รุ่น 4 ประตู X Series Speed นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่ชอบรถเดิมๆก็สามารถแจ้งได้นะครับหรือว่าชอบการตกแต่งก็สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะฮะลูกค้าใช้เงินดาวเริ่มต้น 55,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านก็สามารถเลือกรายละเอียดได้ชอบรถเดิมก็จะมีอุปกรณ์ให้บางส่วน นะครับในส่วนของรถเดิมที่ลูกค้าชอบรถเดิมหรือว่าลูกค้าชอบรถที่มีการตกแต่ง ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งให้ล้อแม็กเปลี่ยนเบาะหนังล้อ N5 สวยๆหรือ ยางหนาหน่อยก็จะเป็นยาง 255 50 ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบเนาะรถของคุณคุณสามารถออกแบบดีไซน์รถของคุณเองได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้รถช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ต้องรีบทำเรื่องแล้วนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์ตอนนี้นะครับก็ค่อนข้าง รัดกุมในการปล่อยสินเชื่อนะครับต้องขอดูรายละเอียดเอกสารขอดูข้อมูลต่างๆของลูกค้าเนาะมีข้อมูลอะไรก็เดี๋ยวมาแจ้งผมอีกทีนะครับในการตอนทำไฟแนนซ์นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันทำไฟแนนซ์ผ่านอยากแต่งรถแบบไหนก็เดี๋ยวมาคุยกันได้ตรงนั้นนะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่กังวลว่าผมอยู่ต่างจังหวัดผมสามารถทำเรื่องกับพี่ได้ไหมผมบอกได้เลยขอให้ลูกค้าอยู่ในประเทศไทยนะครับลูกค้าสามารถทำเรื่องกับที่ผมได้เลยนะครับผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์คอย standby คอยวิ่ง support ลูกค้านะครับทั้งประเทศไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับขอให้ลูกค้ารับสายโทรศัพท์มีสัญญาณโทรศัพท์ก็สามารถทำเรื่องกับที่ผมได้แล้วนะครับตรงนี้หรือว่าลูกค้าจะอยู่ต่างประเทศนะครับก็จะมีลูกค้าอยู่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่ไปทำงานนะครับก็คือมีเงินที่ส่งอยากได้รถ1คัน ก็คือ กะว่าซื้อรถเก็บไว้พอทำงานเสร็จแล้วกลับมาก็คือไม่ต้องผ่อนแล้วก็คือเอาไปใช้งานก็สามารถทักเข้ามาได้ครับเพราะมีลูกค้า ต่างประเทศทักเข้ามาหาผมเยอะเหมือนกันนะครับผมก็จะบอกแนวทางในการทำเรื่องให้นะครับตรงนี้ เช่นเคยฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่
กลัวว่าตัวเองจะไฟแนนซ์ผ่านไม่ผ่านเรื่องเครดิตก็อันนี้ก็คือต้องมาเช็คก่อนเนาะเช็คเครดิตก่อนอะไรทำให้รายละเอียดต่างๆนะครับชัดเจนขึ้นนะครับในการทำไฟแนนซ์เพราะตอนนี้ไฟแนนซ์ค่อนข้างจะ ดูรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับเรื่องเครดิตการผ่อนชำระผ่อนตรงไม่ตรง การมีค้างชำระอะไรไหมตรงนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับลูกค้าท่านใดที่ ดูแล้วว่า ช่องนี้มีประโยชน์ก็แชร์ผมนิดนึงเนาะตรงนี้นะครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับหรือว่าลูกค้าจะ มีช่องทางอื่นๆที่ติดตามก็คือของผมมี Facebook TikTok IG แล้วก็ LINE Official แล้วก็มี LINE เบอร์โทรนะครับลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็สามารถทักเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับผมดูแลแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าผมจะมาถ่ายรถรุ่นไหนแล้วก็จะมีส่งมอบรถรุ่นไหนของลูกค้าท่านใดก็เดี๋ยวคอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม